เอาอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวปวด
โอเคไหมได้ครับครับ
เมื่อกินแต่ข่าวพี่บวชมา
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสอบถามแม่ที่ว่าที่กั้นตรง
อ่ะเดี๋ยวผมไปหา
ไปหา
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมจะได้ประสาน
ได้
อันกั้นติดเวทีสะอาดเดี๋ยวเราไปบอกครับ
แล้วผมไปแบบแป๊บเดียว
ก็อย่างนั้น
ดู
คนของเราประมาณ100 คนนะ
ได้ เอาติดหนาหรือเอาถอยมานิดนึง
ทั้งเพื่อนชิ้นจางทั้ง
เอาเริ่มติดหนาวงเป็นตะยูมาเลย
เจ้าเห็นแค่ว่ากลางบอ
อ่าฮะ
แบ่งครึ่งแค่ว่ากลางเลย อันนี้ที่เห็นบอ
ครับ
แบ่งครึ่งแค่ว่ากลางแล้วก็มาครึ่งหนึ่งแงกหนึ่งแล้วก็ข้างหลังก็เป็นชาวบ้านทั่วไป
โอเค
เอาซ้ำนาลาซ้ำ
เอาแบ่งครึ่ง
เจ้าได้ไปเบื้องนั่นนั่นกับกูดังไป
เห็นอยู่
จะไปบอกแล้วหูอยู่บอกแล้วไปเลย
จริงจังรอบหน้าเป็นบวช
บัวนัตตี้
ผู้จัดการเหรอคะ
บัวนัตตี้
ผมมีงานอะไรกันเอิญพนักงานบวชบ่
สวัสดีครับ
อ๋อครับผม
เดินกินข้าวแม่
จ้า อุ้ยยังไง ขาอ่อนเลย
ไล่ขาบอดเนี่ยมาทุกคนเลย
ไม่ค่ะบวชอยากจะอะไร
พัดอันโพโลมันชัดจัด
บอก
เลือดมาก จริงๆไม่ได้ย่องกินนะ
โคกนั้นระเบิดลงเด็ดมาก
งานบวชกู้จีนจางพี่น้องเมื่อแรกมาเด้ออีสานนครศิลป์
เรื่องนั้นห้าม ข้ามนั้นห้ามนั้นนะ
อะไรอ่ะ
พี่นมแจกเหรอคะ
ลง
พี่นมแจก
โอ้
จ้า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 เดี๋ยวเลยแม่จ้า
บ่พาหนังสือไปดิมันอย่างนี้มันกับเอาเราด้วยนะ
ไม่ได้นะ
ครับผม
ออนไว้นะบ่
อ่อนไหวมาก
ผมให้มาก
มือถ้าเป็นหัวแล้วเสมอเน็ตดูนะ
ครับโทษครับ
ว่าเป็นไปแล้วไงติดบางไงก็ได้รู้ไง
เสมอไม่ได้กินคอยดอก
ไปแห่มาพี่น้องไปป่วยท่านมา เช่นจังมาเสียบ่อันรถเกี้ยนมานะเสียขึ้นไปป่วยทั้งหมด ก็มาบอกมันคำแล้ว รถเทศบาลนะ
โอ้
เขาเอิดรถอย่างไฟฝ่าบอกเขาเอิดอย่าง
ครับกระเช้าไฟฟ้ากระเช้าไฟฟ้า
รถเสาสอมไฟแหม
ครับผมรถซ่อมไฟฟ้า
นะ
นั่งห่อรถครับ
มากินข้าวพี่น้อง
เอาลงมาอย่างเดียวเอาลงมากิน
ไฟรังบีเนี่ยมันก็เห็นไก่พวก
เอาเขาพูดออกเนี่ย
ไปบ่กินโนเจ็บแขว เดี๋ยวตายยี่กว่ามันนั่งจีกับโย แคปอะไรนะแคปอะไรกินแล้วตายปะนะ
เออ
บอกมาขึ้นทั้งหันไหม นั่นสรรหาแบบเป็น
มักหยอก ลูกมักหยอก
เอามันก็มากินนาที เบิร์ดบอกมึงหันเมื่อไหร่เดี๋ยว
เมื่อแล้ว
หมูอยู่บ้านอยู่หันบักลายเนาะ
หัวไว้ให้นักกี้แล้วต่างหาก
กะละ
กินหมูหันแล้วกองหนึ่ง
อะไรนะ
คืนนี้ พยายามพี่แน่นจังมาล่ำเล่น3 ทุ่มฮอด6 โมงเช้าพี่น้อง
ยิบไหม
3 ทุ่มถึง6 โมงเช้า
ยิบเอา นุ่มเลย
เนี่ยหนุ่มเสียรถท่าจะบาทมันไอ้เจ้ากองมือนี่
ฮะ
เสียรถท่าเจ้ากองมือนี่แคบหมู
หมายถึงว่าอยู่หน้างานป่ะครับ
มือนี่เมียที่ว่าเสียรถท่านน่ะเสียเจ้ากอง
โปรยทาน แต่ว่าเฉพาะห่อซื้อเฮ็ดไปให้คือลอยแล้วนะ
เห็นไหมน่ะ
ใช่ ห่อสีเหลี่ยมๆนะอันซุปไปกับปุ๊กนี่ เดี๋ยวจะบอด
มันกับห่อแล้วกับป่วยห่อแล้วอะไร
เติบหนึงอะเนาะลอย
ปุ๊กกับมือแรกเขาตั้งใส่
ครั้งนี้
ตั้งใส่อะไรต้นจะภาพเนาะ
แมน
บางก็บอกเราแต่ตัว
ใช่
ขายไปก่อน
ทางห้านนี้เลยครับเหมือนยัง
ไม่ได้เอาทางสีเนี่ย
พี่
ซื้อตั๋วไหมครับคืนนี้ซื้อตั๋วครับ ที่โตเกียวเลยนะ ที่นั่นแหละที่หมองเกาล่ะ